นี่ก็ไม่ไม่มาเล่น
ไม่ควรหายใจเข้าตอนกินน้ำนะครับทุกคน
สำลักแสลง
ที่เฮียบอกคือสำลักพริก
ไม่เป็น ไม่ได้ยืนฐานเป็นแฮร์รี่อ่ะที่มันยืนฐานเป็นแฮร์รี่มันมันพอกันที่ไอได้อยู่ไงเอาเลย
อืม
ใส่กิเซ่เข้าไปแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
เปลี่ยนสองใบ
ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
อือหือเวอร์เกิน
มันไม่ดีหรอกแต่ว่า
อ๋อ
ไม่เปลี่ยนดีกว่าไม่เปลี่ยนดีกว่าไม่ต้องตัดนะ
ไอที
เอาเลย
เริ่มก่อน จั่ว
จบแล้วจบแล้ว
จบ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นเลย
ปล่อย
มา
แหวน
เข้าเลย อุ้ยไปละใบหนึ่ง
อาทิตย์น้อยจอมพลัง
โอ้โห ติดอะไรเบอร์นั้น อืม อ่ะวันเลย
ปล่อย
อืม
คนเริ่มฟาร์มของเล่นแล้ว
ไม่ทำอะไรเลย
อือหือ
ตีไม่เข้าเจ็ดพัน แหวนรับเลย
ไม่มีอะไรครับ
อุ้ย ลำเดียวก็เสียวได้ นี่ เอ่อฮะไปเลย
โอเค
ติ๊กแมวลากเพิ่ม ลากเป็นคนนี้ บอร์ดไม่มีอะไรเลยบอร์ดไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
แย่จัง อยากให้มีอะไรสักหน่อยนี่ตายละ
ลูกบามันไม่มีเลียเขามันเน้นเลียเพื่อน
เดี๋ยวพี่ก็ไม่เก่ง เรียววานิลา
เงาวนิลาอย่างน้อยมีค่าพลังเยอะกว่าพัน
ชาร์จไปหนึ่งขอไปหนึ่ง
อลิสอลิสอลิ
เอาน้องอลิสไปแล้ว
คอมบนอะไร
จะหมดนั้น จะไม่มีอะไรเล่นละ อุ้ย เอาคนนี้เข้าเอ่ออันนี้วนก่อน งงไม่เล่น เรา
เจอเวฟมหาศาลอะ
เราไม่เวฟเดี๋ยวนี้เราฟาร์มแล้วเม้นเราเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ละ
อะไร
จริงเราเป็นคนใหม่แล้วเราเป็นคนขี้ฟาร์มละ
ไม่ใช่ในเมดอแล้ว
ก็ในแม่ดอนแหละแต่ว่ามัน มันฟาร์มอ่ะ สิบห้า ร้อยพัน
ขอน้อยแต่ขอนะขอเยอะด้วยขอหลายรอบด้วย
อ่ะสิบแปด รอวีเอสมาขออืมขอบ้ากว่าเดิมอีก มันตีสกิลปัดหนึ่ง
ปล่อยจนไหลไปห้าแดมเลย
ใจเย็น
แล้วก็แบบตกทิกตกทิกตกทิกไงก็เขาก็ตีไม่เข้าแล้ว
ไม่กะไม่กะแบบเลดเกมมันจะเล่นหน่อยอะ
ใจเย็นพี่
พองี้งี้จั่วชาร์จ งี้จั่วชาร์จ งี้ชาร์จ พอก่อนตัวนี้วน มัน นี่รีบรีบเล่นให้เร็วไงมันก็ไม่เร็วอะเอาจริงรีบรีบเล่นให้เร็วไงมันมันก็เร็วได้แค่นี้
อือฮึ
อยากเล่น Angel
อืม
Angel Fighter
อ๋อคนนี้นี่ว่า
ฮิว บอกแล้วว่ามีคอมโบฮิว
กดตาม ตัวชาร์จ
อยากเล่นกับกาเบรีเอล
อันนี้แวนตีแวนเพิ่งให้ตี
ปล่อยเลย
ดอทิกเกอร์พลังให้ข้างนี้ได้จั่วหรือไงเหลี่ยม อืม รู้งี้นะโลบยี่สิบสอง
ที่เท่าไหร่
แปดพัน
บอกไปหมื่นห้าบวกอยู่แล้ว
จบเลย
มือพี่มีกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
จั่ว
เธอหน้านะเห็นตัวที่เขาได้เจอเมื่อกี้ไหม โคตรแรง
คนละใบ
ลากมือคนละใบแล้วชี้ไฮตีอ่า ฮึม แต่ไม่แต่ไม่ได้บวกหมื่นนะมันบวกเต็มที่ ใช้สองรอบก็ไม่เข้าเมื่อก่อนมันตัวตัวเจ็ดพันมันมันเป็นเก้าพันแล้วค่อยเป็นสิบเอ็ดนี่มันยืนสิบสองแล้ว
อืม
เขาเรียกว่ามีพัฒนาการไง อุ อุ
เขาเล่นใบนี้
วัดสอง
ที่ให้ตีไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้าอยู่ดีสองรอบก็ไม่เข้า เก็บไว้สี่ เก็บไว้สี่ ที่เหลือบายเนาะ
ใช่ที่เหลือบาย
อ่านี่ บายเก็บไว้สี่
โอเค
ตั้งไว้นี่แหละ <laughs> มันไม่ไม่มันไม่ได้มีนี่อยู่แล้วป่ะ อืม
จะเต็มมาแล้ว
อืม
อืม สบายสบายมือ
บวกหมื่น
บวกสามพัน อ่ะเอาสักใบ เอาใบนะอุ้ยขอดูหน่อยโอเค อืมไปจิกอะ เออ มันตีเท่าไหร่อ่ะสิบ
มันตี
สิบแปดป่ะ สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ใช่สิบเอ็ดสิบแปด
เปิดสองมิดอยู่มิดอยู่ดี คนนี้เข้าสองเล็กหน่อย ดูโซด้วย อืม เอาเป็น ใบนี้เข้าแล้วกัน โอเค แค่นั้นแหละ
อือฮึ
คอมโบน้องอลิส
งานลิสโคตรใจ
รับเลย
ไม่กล้า แซง
<laughs> ถ้ามีอีกบ้านนี่โดนใบมือ
พลังข้าง คีแวนพลังข้าง
อุ้ย ไม่ได้พาแวน เป็นยี่สิบสองอุ้ยสองสองขีป่ะใช่ไหม
สองสองคี
โอเคแค่นั้นแหละ เป็นยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ เอ็ด
มันมันบวกมันบวกจนจบการต่อสู้จบเทิร์นนะ
ยี่สิบเอ็ด จะจบกันต่อสู้แต่เราจะไม่จบอ่านี่หมื่นเก้า
อ๋อ มันก็ยี่สิบสี่ป่ะเพราะสองทิก เราเป็นทิกวีกับทิกนี่ป่ะหรือว่า
ที่เก่าที่เก่ามาเลย
ทิกกันหมดเลยไม่เข้าสักเลนอ่ะงั้น ติดได้ข้าง
ข้าง
เป็นเลย
อืมจบเถิด
เป็นจั่ว
คนแรงคนแรง
อันนี้เทคเมื่อลงแวนอยู่นะ
ว่าจะเล่นไหมเสีย คิดถึงน้องอยากเล่นน้อง
ขอหนึ่งแดม อืม
ต้องไปซื้อของเพิ่มอีก
ใส่เพิ่มเหรอเนี่ย
เสร็จไม่ได้
เสร็จไม่ได้ไม่มีเทค
โอเค
อู้ ไงเต็ม แค่จริงๆแค่สองบาทก็เสียวแล้วจริงๆไม่ต้องคิดเยอะหรอก
น้องอลิสผมมาตัวเดียวไอ้น้องสามตัวนี้จะลุกใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ถูกต้องเข้าใจถูกละ
ก็วนแต่อลิสอะอลิสกลับออกแล้วสามตัวนี้ก็ลุก
รู้แล้วรู้แล้วอลิสมา
เทพไหมล่ะอลิสมาตัวเดียวเพิ่มขึ้นไปสี่สามเวฟ
เข้าใจเข้าใจถูกต้องละมัน ใช่แล้ว เด็กเด็กที่ บางเฉียบ วันนี้เปลี่ยนเป็นอลิสแล้วก็สลับ ได้ไม่งง อ่ะบัตเดียวไอ้สามคนนี้ลุกอ่ะ
อืม
หนึ่งบาร์ซีเวฟ
รู้แล้วเนี่ยรู้แล้ว
นับไปแล้วใช่ไหม
เจ็ดพันขอหมื่น
ตกทิกรอดไงตกทิกรอด
ขอสองหมื่นสิบเจ็ด สิบเจ็ดขอสองหมื่นกลับข้ามเกียรติด้วยนะ
อืมเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สองหมื่น
สองหมื่น
อ๋ออันนี้เหลือหนึ่ง
อืม
ปล่อยไปปล่อยไหลเลยตาย
อืม ตัดยาก บาทเดียวเข้าโซปุ๊บ
รู้ ก็เจออีก
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละเด็กมันอย่างนี้แหละแต่ว่าตอนไปแข่งออนไลน์คือแบบมันไม่อย่างเงี้ย ตอนไปแข่งออนไลน์มันมันไม่อย่างนี้เลย มันมันเป็นอีกอย่างเลย
มามันเป็นอีกอย่าง
คนละม้วนเลย